เรื่องของเราเริ่มต้นเมื่อ 15 ปีก่อนที่โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล ตอนม.1 เราอยู่ห้องเดียวกัน
วันนี้อากาศดีนะ
จนขึ้นม .4 เราเรียนแยกสายย้ายกันไปอยู่คนละห้อง
นั่นสินะ
แต่แทนที่เราจะห่างกันมากกว่าเดิม กลับเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ระหว่างเราเปลี่ยนแปลงไป
เซฟเหรอ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกว่าไม่ว่างคุย เอาซีน คุยกับเซฟไปก่อนจะออกไปข้างนอก หา ไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ว่าไงซีน
ดีจ้ะเซฟ <laughs>
<laughs> แพงมันก็บ้านะอยู่ดีๆก็ส่งมา
นั่นสิ <laughs> โอ้
คราวนั้นกว่าจะรู้ตัวเราก็คุยกันเป็นชั่วโมง หลังจากนั้นเราทั้งโทรทั้งส่งเมสเสจหากัน เล่น MSN คุยกันตลอด เราสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆจนซีนจะเริ่มสงสัย
ตกลงความสัมพันธ์พวกเรามันยังไงกันนะ
2 เดือนผ่านไป
นี่สรุปว่าเราเป็นอะไรกันน่ะ
งั้นเป็นแฟนกันไหม
เฮ้
<laughs> ถ้าวันนี้ไม่ตกลงก็ไม่ขออีกแล้วนะ <laughs>
อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ งั้นก็ตกลง
หลังจากวันนั้น เราก็กลายมาเป็นคนพิเศษของกันและกัน10 ปีผ่านมาถึงจะมีช่วงเวลาที่ไกลกันบ้างด้วยเรื่องเรียนและเรื่องงานแต่ความผูกพันของเราไม่เคยลดลงเลยมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นตามกาลเวลา จนกระทั่งวันที่ 20 กรกฎาคม 2019 ระหว่างทางที่เซฟไปรับซีนกลับบ้าน เดี๋ยวแวะไปที่โรงแรมแป๊บหนึ่งนะไปหาแม่ก่อน
เอาสิ
มาทางนี้
เอ๊ะ มีกล้องหรือเปล่า อย่าพูดนะ เขิน
อ่ะให้
<laughs>
และจากวันนี้เราจะมีกันและกันตลอดไป